โอ้โห รอยหนูมา โอ้โห ที่หนูหนูมากัดสายไฟ สายดินครับ สายดินของแอร์ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ตรงนี้มา ทำที่ทำกินเลยครับ ตรงนี้หนู เยอะจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวเรามาทำอาหารหนูกันดีกว่าครับ ทำการไล่หนูกันดีกว่า โอ้เรามาทำอาหารไล่หนูกันดีกว่าครับ หนูที่บ้านเยอะ มากๆเลยครับ สิ่งที่เราจะเอามาให้หนูกินครับ ไล่หนูก็จะมีครับหนึ่ง ยากันยุงเลยครับ ยากันยุง อันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้คือกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวเรามาทำ อาหารให้หนูกินครับ ไล่หนูให้สิ้นซากครับ หนูนี่เข้ามาในบ้านนี่กัดสายไฟ โดยเฉพาะรถยนต์ครับ เข้ามากัดสายไฟรถ โอ้โห มัน ต้องกำจัดแล้วครับ ต้องไล่มัน วิธีนี้ไม่บาปครับ ไม่บาป ไล่ไม่ฆ่ามันครับ ไล่ให้มัน มันมากินแล้วก็จะทำให้มัน หนีไปครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ เรามาทำกันเลยครับ เอาอันนี้ครับ เอายากันยุงออกมาก่อนเลยเรา กันยุงกันยุงสักขวดหนึ่งครับ นี่ แกะออกมา สักขวดหนึ่งใส่พอประมาณ ใส่ถุงครับ ใส่ถุง นี่ ใส่หักยากันยุงมาใส่ไปแล้วหักครับ นี่ นี่ เดี๋ยวเรามาทำยา นี่ นี่ค้อนใช้ค้อนทุบให้ละเอียดเลยครับ
โอเคครับ ละเอียดแล้วครับตอนนี้ โอเคละเอียด
นี่ครับ ละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อ่า มาม่า นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ นี่ อันหนึ่งอย่างหนึ่งเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเอากล้วยก่อนครับ เรากล้วย สัก นี่เลย
อืม อืม กล้วยครับนี่
ผ่าครึ่งเลยครับกล้วย เดี๋ยว กล้วยผ่าครึ่ง นี่ นี่ลักษณะนี้ครับ กล้วยผ่าครึ่ง ครับ ครับเอาแล้วแต่ครับ แล้วแต่ปริมาณที่เราจะใช้ เอาไปวางมีหลายที่ก็ ทำหลายลูกครับ นี่ เสร็จแล้วเอาช้อนครับนี่ ช้อน มาขูดเอาแต่ข้างในออก ครับนี่ครับเอาออก นิดนึง
เนื้อข้างในออก เนื้อข้างในออกครับ อย่าออกหมดนะครับเอาออกนิดนึงพอที่จะเป็นหลุม นี่ครับหลุม เดี๋ยวเราเอาไป มีสามลูกในหกชิ้นครับ นี่ครับเป็นหลุม นี่เลย เรียบร้อย
หลังจากนั้นเราเอา นี่ครับ เอายากันยุงที่เรา ตำครับตำให้ละเอียดนะทุบให้ละเอียดนะเอาใส่ข้างใน เอาใส่อย่างนี้ครับ เอาใส่เข้าไป ใส่เลยครับ
ใส่เลย มันจะใส่เข้าไปครับ
หลังจากนั้น ครับเอานี่เลยครับ นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอาโรยเข้าไปครับ
นี่เลย เอาใส่เข้าไป จะมากินนะพอหลังจากกินแล้ว เขาก็จะไม่มาอีก เอาละ มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ให้หนูกินครับนี่ครับลักษณะอย่างนี้
นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ตรงที่หนูชอบมาชอบมากินเอาของมาวางมากินมาแทะ เดี๋ยวเราเอาไปวางให้เขาครับ เอาละครับผมทำได้หลายอันแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปวางตรงที่หนูเขาชอบเข้ามากินครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเอามาเลย เอาไปวางกันเลยครับ นี่แหละครับตรงนี้แล้วครับตรง แอร์นี่ครับเครื่องปรับอากาศตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเอามาวางไว้ ให้เขา นี่เลยครับหยิบเลย ตรงนี้ใช่ไหม ที่มา เอาครับเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ครับหนึ่ง ชิ้น วางเอาอีกตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นครับ นี่เลย อ่ะตรงนี้เลยครับแน่เราวางไว้แล้วสองชิ้น นะครับ นี่หนึ่งชิ้นวางไว้ให้เขา อ่ะเอาตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง นี่ นี่เลยครับเผื่อมีหลายตัวนี่อีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับตรงนี้เอา ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นครับตรงนี้ เอาวางไว้ให้เขาตรงนี้ เอาละ นี่ ตรงนี้เลยครับ ตรงเครื่องซักผ้าตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นครับนี่ นำไปวางตรงจุดที่หนูเขาชอบเข้ามาครับ ลองเอาไปทำดูได้นะครับบ้านไหนที่หนูเยอะๆลองทำดูง่ายๆครับใช้กล้วย ยากันยุงและก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับตรงนี้ เอาไปวางไว้ให้หนูหนูกินแล้วก็จะไม่เข้ามาอีก ลองไปทำดูกันครับง่ายๆ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ